ใครที่กำลังมองหาลำโพงครับไว้ใช้เปิดเพลงในปาร์ตี้ครับที่ราคาประหยัดใช้งานพกพาแบบง่ายๆครับบอกเลยว่ามาถูกคลิปแล้วครับคลิปนี้ผมจัดเลยครับ2ตัวเต็มๆครับกับตัวแรกครับที่อยู่ขวามือผมครับเป็น ASAKI APS-4015 ตัวนี้ครับมาในราคาถูกมากๆครับเพียง359 บาทเท่านั้นครับซึ่งเป็นลำโพงเล็กๆที่ดีไซน์เก๋ครับสามารถไปเปิดเพลงในงานปาร์ตี้ของเราได้ครับส่วนฝั่งซ้ายมือของผมตัวนี้ครับขยับตัวใหญ่เข้ามาหน่อยครับ ASAKI APS-4016M ครับมาพร้อมกับไมค์คาราโอเกะแล้วก็ฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากมายครับตัวนี้ครับราคาอยู่แค่790 บาทเท่านั้นครับซึ่ง2ตัวนี้จะดีแค่ไหนดียังไงครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมนายจอห์นว้าจะอาสามาทดสอบรีวิวให้ดูครับพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เอาเริ่มจากตัวแรกเลยครับกับลำโพงไซส์มินินะกับ ASAKI APS-4015 ตัวนี้ครับที่เห็นเนี่ยมันมา2กล่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าในชุดมันมี2ตัวนะซึ่งตัวนี้ที่มา2ตัวเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อเป็นโหมดสเตอริโอได้ทำให้เราฟังเพลงได้กระหึ่มได้ฟังเสียงที่มีมิติมากยิ่งขึ้นครับผมก็เลยจับมันหมด2ตัวเลยครับแกะออกมาเลยครับ ช่วย แกะออกมาครับในกล่องก็จะมีนี่ครับมีสายให้มา2เส้นครับเส้นหนึ่งก็คือเป็นสาย AUX 3.5 มิลลิเมตรนะก็ไว้ต่อกับพวกเครื่องเล่นเพลงพวกฟังซีดีเก่าๆอ่ะเนี่ยให้มา1เส้นครับอีกเส้นหนึ่งครับก็เป็นสายชาร์จ USB Type A to USB Type C ครับต่อมาครับนี่ตัวนี้ครับลำโพง ASAKI APS-4015 ครับเป็นลำโพงที่ดีไซน์ค่อนข้างจะมินิมอลเรียบหรูนะค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะวัสดุส่วนใหญ่ครับจะเป็นยางนะด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นผ้าตรงนี้ครับที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมมันไม่ใช่ปุ่มเพนะน่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงครับเพราะเนี่ยมันกดได้เห็นไหมเนี่ยมันกดได้ครับส่วน control ด้านหลังครับก็นี่ครับมีปุ่มเพลงครับมีปุ่มปิดเปิดครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์ไฟครับซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยมีไฟ LED ให้มาด้วยครับอยู่ตรงไหนรอเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ
Bluetooth mode.
ไฟ LED ครับอยู่ที่หลังซับวูฟเฟอร์ครับนี่มี2ฝั่งเลยครับนี่ครับเห็นไหมมีหลายโหมดให้เลือกมากครับแล้วแต่เราจะชอบเลยครับอยากได้แบบไหนครับแล้วก็ปิดได้ด้วยครับแล้วตรงนี้ครับเปิดออกมาครับก็จะเป็นช่อง Input AUX 3.5 เนาะมีช่อง USB Type A ครับ อันนี้อาจจะไว้เสียบพวกแบบ thumb drive อะไรพวกนี้เนี่ย เพื่อเอามาฟังเพลงเอาพวก MP3 เนี่ยใส่มาแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นช่อง TF card นะ ก็ใส่ Micro SD card เองครับ อ่ะ เป็นช่องชาร์จ USB Type C ครับ ตัวนี้ครับเห็นเป็นยางเห็นเป็นผ้าอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่กันน้ำนะ อันนี้เอาเป็นจุดสังเกตหน่อยครับ ดังนั้นครับเอาใครเอาไปฟังเพลงในวงแบบวงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ระวังพวกนงพวกน้ำหน่อย แล้วก็ระวังพวกฝนอะไรพวกนี้หน่อยครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กันน้ำนะลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงขนาด 25มิลลิเมตรครับมีกำลังขับอยู่ที่ 5 วัตต์ครับให้เสียงแบบโมโนนะ ถ้าใครอยากได้เสียงแบบสเตอริโอก็ไปจัดเพิ่มใหม่ตัวครับย่านความถี่ครับตัวนี้อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ถึง 18 กิโลเฮิรตซ์นะ ต่อมาเรื่องการเชื่อมต่ออย่างที่บอกครับ เป็นบลูทูธ 5.3 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ การเชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตร สุดท้ายครับเรื่องความอึดในการใช้งานครับ ตัวนี้ใช้งานได้สูงสุด 3 ชั่วโมงครับ ในการเปิดเสียงแบบ 70%นะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคุณภาพเสียงมันจะเป็นอย่างไรนะ เล่นแบบโมโน ต่อแบบสเตอริโอ เสียงจะเป็นแค่ไหนครับ มาดูกันดีกว่าครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look around you. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
เมื่อกี้ครับก็ไปเปิดเพลงให้ฟังกันน้องไม่ว่าจะเป็นแบบตัวเดียว หรือแบบสเตอริโอแบบคู่ครับ ซึ่งสรุปโดยรวมแล้วนะ ผมรู้สึกว่าลำโพง ASAKI ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่เสียงดังมากๆนะใครที่ชอบเปิดเพลงเสียงดังๆ แบบเสียงกระหึ่มกระหึ่มเนี่ยลำโพงตัวนี้เนี่ยผมว่าเอาอยู่นะ การแยกเสียงดนตรีเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน เสียงกระเดื่องเสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงร้องเนี่ยผมว่ามันแยกอย่างชัดเจนครับไม่อู้เวทีเสียงค่อนข้างจะกว้างประมาณหนึ่งนะมาที่ character เสียงครับลำโพงตัวนี้ครับเป็นลำโพงที่เน้นไปทางเสียง สูง เสียงกลาง เสียงร้องครับ เสียงร้องเนี่ยบอกเลยว่าพุ่งออกมาได้อย่างชัดเจนครับ ใครชอบฟังเพลงที่แบบเป็นแบบแนวร้องเพลง วงล็อก เสียงกลางนี่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะใสนะใสและเคลียร์ครับ ส่วนเสียงสูงโอ้โหบอกเลยว่าสูงปรี๊ดเลยครับ ส่วนเสียงเบสถ้าพูดถึงแรงประทะตัวนี้มีครับ แต่เบสเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งไปหน่อยครับ มันจะไม่ค่อยนุ่มนะ ใครเป็นคนฟังเพลงสายเบสฮิปฮอป EDM อะไรพวกนี้เนี่ยลำโพงตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่นะอ่ะพูดถึงฟัง 2 ตัวกันต่อครับ เมื่อกี้ก็ไปลองฟัง 2 ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะ วิธีการต่อ 2 ตัวก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เปิดบลูทูธของลำโพงทั้งสองตัวนี้ไว้ทั้งคู่ครับ แล้วก็กดปุ่มนี่ครับ ปุ่มไอ้ตุ่มเล่นเนี่ยค้างไว้ มันก็จะเชื่อมต่อหากันทันทีครับ แล้วพอผมไปลองทดสอบฟังเพลงครับ การฟังเพลงเนี่ยมันดีมากขึ้นกว่าฟังตัวเดียวนะ มีการแยกสเตอริโอซ้ายขวาแบบชัดเจนครับ ก็จะแยกเสียงได้ชัดเจน แล้วก็เวทีเสียงก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ถามส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าลำโพง ASAKI ตัวนี้ตัวเดียวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ อ่ะ นี่ครับสำหรับ ASAKI APS-4015 ครับ มาลำโพงตัวต่อไปดีกว่าครับ ASAKI APS-4016M นะ เป็นลำโพงไซส์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้ครับ แล้วก็มากับตัวไมโครโฟนที่ไว้ร้องเพลงคาราโอเกะครับ แล้วก็ให้มาถึง 2 ตัวอีกด้วยครับมาเปิดออกมาครับ ก็เจอลำโพงเลยนี่ลำโพงเลยครับ 1 ตัวครับแล้วก็จะมีกล่อง 1 กล่องครับ นี่เปิดออกมาครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ครับที่อยู่ในกล่องครับ อย่างแรกเลยครับ เป็นสาย USB Type A to USB Type C ครับ ให้มาทั้งหมด 2 เส้นนะ ที่ให้มา 2 เส้นเนี่ย เพราะน่าจะแยกไว้ชาร์จตัวไมโครโฟนด้วยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เหมือนชุดเมื่อกี้เลยครับ AUX 3.5 มาครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่เป็นตัวไมโครโฟนครับพัสดุตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกเลยนะ ตรงตะกร้อนี้เนี่ยเป็นโลหะครับโอเคก็ดีไซน์ใช้ได้ครับ จับก็ประมาณนี้นะนี่ร้องเพลงโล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 ครับนี่ซึ่งตัวไมค์ก็นี่ครับ นอกจากตะกร้อแล้วก็มีดีไซน์ใช่ไหมข้างล่างก็จะมีนี่ครับเป็นรูชาร์จ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น control ปุ่มปิด ปุ่มเพิ่มลดเสียงไมค์ครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มเอฟเฟกของตัวไมโครโฟนนะ โอเคนี่ตัวไมค์ครับ ต่อมา ตัวนี้ครับเป็นลำโพงวัสดุส่วนใหญ่ครับ เป็นพลาสติกเลยนะ เลยครับนี่เป็นพลาสติกหมดเลยครับ นี่ ผมลองเปิดเครื่องกันหน่อยดีกว่าครับ อุ้ยดังเชียว อ่ะ เปิดออกมาครับ ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหม เป็นไฟครับ LED ครับ นี่ LED ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นลำโพง 2 ตัวครับ นี่ 2 ตัวนะ เป็นลำโพงขนาด 78มิลลิเมตรครับกำลังขับอยู่ที่ 8 วัตต์ครับ 2 ตัวครับ แยกซ้ายขวา มาที่ด้านบนครับ นี่ด้านบนครับ ก็จะมีปุ่ม control ให้มาทั้งหมด 2 ชุดครับ ชุดแรกก็จะเป็นผู้ปิดเปิดลำโพง เพิ่มลดเสียงลำโพงครับ และปุ่ม play ครับ ด้านซ้ายตรงนี้ครับ ก็จะเป็นโหมดต่างๆ ที่สามารถปรับตัวลำโพงได้นะ ก็จะมีนี่ครับ มีโทน นี่ครับไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ Vocal Cut ครับ ฟีเจอร์ที่ตัดเสียงร้องเพลงออกจากเพลงที่เราจะร้องคาราโอเกะนั่นเองครับ นี่ตรงนี้เจ๋งครับ เดี๋ยวลองใช้ดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเนาะแล้วก็มี reverb ครับ มี Echo ครับ โอเค ก็เลือกการใช้งานได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ด้านบนตรงนี้เป็นช่องเสียบไมค์นี่เห็นไหม <laughs> เสียบออกมาแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็เป็นช่อง Input นะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับ มี USB Type A เนาะใส่แฟลชไดรฟ์มีช่อง TF card ใส่ Micro SD card ได้เนาะแล้วก็มี AUX 3.5 USB Type C เนาะโอเค ตัวนี้ครับการเชื่อมต่อไร้สายครับเป็นบลูทูธ 5.0 เนาะสามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตรครับ แล้วก็ย่านความถี่ครับอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็เรื่องการใช้งานเหมือนกันเลยครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 3 ชั่วโมงครับ ในการเปิดเสียงระดับ 70%เนาะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันใช้งานได้ขนาดไหนครับแหมไมค์ก็มินิมอลเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่ามันจะให้พลังเสียงได้ดีแค่ไหนนะมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบใช้งานตรงนี้กันดูดีกว่าครับ
Looks like my love is out of my mind, and you, yeah, you are not more.
เมื่อกี้ก็ไปเปิดให้ฟังนะครับ ระหว่างเปิดเพลงที่มีเสียงร้องครับ กับเปิดฟีเจอร์ Vocal Cut นะว่าเป็นแบบไหนก็เมื่อกี้ได้ยินแล้วใช่ไหมโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้ครับ แต่มันตัดเสียงร้องออกไปได้ก็จริงครับ แต่ย่านที่มันตรงกับเสียงร้องเนี่ยมันแอบโดนตัดหายไปด้วยนะ ถ้าเป็นเพลงแบบเพลงร็อกเพลงที่แบบมีเครื่องดนตรีเยอะๆอะไรอย่างนี้เนี่ย เพลงมันเสียรายละเอียดไปค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงที่แบบเพลงฮิปฮอปที่ไม่ได้แบบรายละเอียดเสียงเพลงเยอะเนี่ยอ่ะอันนี้ใช้ได้ครับ ไม่มาดูกันหน่อยครับ อ่ะนี่ไมค์ครับ โอเคการรับเสียง เนี่ยรับเสียงเห็นไหมประมาณนี้พูดประมาณนี้เสียงเข้านะแต่ถ้าไกลๆไม่เข้าฮัลโหล test 1 2 3ครับ นี่คือเสียงครับ ผมว่าไมค์มันก็รับเสียงได้ค่อนข้างดีนะจะเบาไมค์เห็นไหมเบาไมค์ก็ได้ครับ เพิ่มไมค์ก็ได้นะตัวโหมดตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนได้ตรงนี้เลยครับมันสามารถเปลี่ยนโหมดเสียงไมค์ได้ที่ตัวมันเองเลยเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลนะซึ่งมันจะเหมือนกับตัวโทนนี่นะเหมือนกันเลยครับการใช้งานเหมือนกันเลยครับผม test ให้ดูนะนี่เสียงปกติเนาะ กดฮัลโหลฮัลโหล นี่เสียงเริ่มเปลี่ยนอันนี้เป็นเสียงค่อนข้างจะทุ้มนะอันนี้ผมพูดปกติเลยนะเสียงมันจะกดทุ้มลงมานะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใครปล่อย chipmunk แถวนี้ไม่ใช่เนี่ยมันมีโหมดให้เราปรับได้เยอะครับไม่ก็มีเสียงหุ่นยนต์เสียง chipmunk เนี่ยให้เราปรับก็แล้วแต่เอาไปใช้งานอะไรเนาะก็มีให้เราลองเล่นแหละร้องได้ปกติเลยนะก็ถือว่าเอาไปร้องเพลงเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนได้แบบไม่มีปัญหานะเรื่องเสียงเพลงทุกย่านมาครบครับเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสมาครบก็ถือว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพดีอีกตัวนะมีไมค์ร้องเพลงถือว่าเฉียบครับใครอยากได้ลำโพงไปร้องเพลงสังสรรค์ปาร์ตี้สนุกๆครับไม่ได้จริงจังซีเรียสที่ต้องแบบโอ้โหเสียงอลังการอะไรขนาดนั้นครับลำโพงตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เนาะเอาไปฟังเพลงก็ได้ครับเอาไปร้องเพลงก็ได้ครับตัวนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคาครับ โอเคครับก็ไปทดสอบการใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับลำโพง2ตัวนี้ครับสรุปโดยรวมครับลำโพง ASAKI 2ตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นลำโพงที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับราคาหลักร้อยครับทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆแล้วครับตัวนี้ครับ ASAKI APS-4015 ครับเป็นลำโพงโมโนนะที่ดีไซน์แบบว่ามินิมอลนะใช้งานได้พกพาสะดวกครับส่วนตัวนี้ครับ ASAKI APS-4016M ครับเป็นลำโพงบลูทูธที่มากับไมโครโฟนแบบคู่ร้องเพลงได้ไมค์ใช้ได้จริงเสียงไมค์ดังใช้งานได้ง่ายครับเอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะสังสรรค์กับเพื่อนได้เลยครับหาซื้อได้ครับที่ Marketplace ทั่วไปครับจาก Lazada Shopee TikTok Shop ครับหรือใครหาไม่เจอจริงๆครับที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ครับก็ไปซื้อได้เลยครับร้านตัวแทนจำหน่ายของแท้แน่นอนครับสำหรับเรือเล็กรีวิวคลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้นะใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับลำโพงอันนี้หรืออะไรก็ได้ครับก็สามารถคอมเมนต์มาถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือ Channel ของพวกเราด้วยนะสำหรับเรือเล็กรีวิวคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับผมนายจนวัฒน์ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย